สวัสดีครับวันนี้พาทุกคนมารีวิวกับรถกระบะ MG EXTENDER ตัวนี้ของเราเลยนะทุกคนเนาะเป็นตัว สองจุดศูนย์ Grand X ที่สำคัญตัวนี้บอกเลยว่าตกแต่งมาให้จากป้ายแดงโคตรสวยนะครับเรื่องตัวฝากระโปรงก่อนนี่ฝากระโปรงติดตั้งตัวฮูดมาให้แบบนี้แล้วสวยๆเลยนะครับ ตกแต่งมาให้ซุ้มล้อมีมาให้นะครับเนาะล้อแม็กอัลลอยแบบนี้นะครับในตัวของตัวกระจกพับข้างก็จะเป็นกระจกแบบอ่าโครเมียมแบบนี้นะมีตัวไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะครับน่าจะประตูโครเมียมมาทุกคนเนาะอ่าดูภายในคันนี้ ภายในได้เป็นเบาะสีดำเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้นะทุกคนเนาะออปชั่นก็ให้ครบนะครับเมื่อของตัวจอที่เป็นจอทัชสกรีนมาให้นะครับตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับที่สำคัญระบบสั่งการรถได้เป็น push start นะครับเนาะอ่ะดูกับตัวห้องผู้โดยสารกันบ้างเป็นยังไงตัวนี้นะครับรถกระบะสี่ประตูแบบนี้เนาะเป็นยังไงเนาะอ่ะเห็นไหมเรื่องของตัวห้องผู้โดยสารทุกคนก็มีเบาะพักแขนมาให้นะครับมีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วยเนาะอันนี้นะครับนี่ออปชั่นครบๆเลยเนาะรถกระบะสี่ประตูออปชั่นครบๆแบบนี้บอกเลยว่าออปชั่นพอๆกับตัว Ford เลยนะครับที่สำคัญคันนี้ราคาขายไม่แพงนะทุกคนเนาะราคาประมาณแค่สี่แสนกว่าบาทเท่านั้นนะสำหรับคันนี้นะครับหากใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาทุกคนบอกเลยว่าตกแต่งโคตรสวยเอาเข้ามาใหม่โคตรสวยนะครับทุกคนคันนี้เนาะราคาสี่แสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับหากใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยเดี๋ยวทิ้งเบอร์ข้างล่างมาให้เนาะถ้าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับขอลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ